พลูใบดำ พลูปีกนกดำ พลูปีกแมงทับ เหล่าบรรดาสาวกพลูจะต้องมีเก็บไว้ในคอลเลกชันพลูเลยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า วันนี้มนาจะชวนเพื่อนๆสาวกพลูทั้งหลายนะคะ มารู้จักกับพลูอีกชนิดหนึ่งซึ่งมนาเชื่อว่านะคะ ถ้าใครได้รู้จักน้องแล้วนะ จะต้องรีบไปหามาเก็บสะสมไว้อย่างแน่นอน คลิปนี้นะคะมนาจะมาแนะนำน้องคนนี้ นี่น้องสวยน้องน่ารักไหมคะ น้องคือพลูใบดำ เพื่อนๆจะเห็นความแบบว่าเงาวิบวับผ่านหน้าจอแบบสวยงามมากๆเลย คือพลูชนิดนี้นะคะ เขามีชื่อว่าพลูใบดำหรือพลูปีกแมงทับนะคะ ความเงาของใบเขาเนี่ยจะเหมือนปีกแมงทับมากๆเลย อันนี้เป็นส่วนยอดที่มนาตัดชำเอาไว้นะ ตอนแรกนะคะมนารับกระถางนี้มา กระถางนี้เนี่ยรับมาตอนแรกเนี่ยค่ะ เขาก็มีอยู่ประมาณ 4-5 ใบเท่านั้นเอง แล้วก็มนาก็ตัดยอดเขาอะค่ะมาปักชำใหม่เพื่อที่เพิ่มจำนวนเขาหลายๆกระถางใช่ไหมคะ คือใบของเขาอะค่ะ เขามีความเงางามมาก มนาจะพาเพื่อนๆนะคะ มารู้จักกับพลูชนิดนี้กันนะ พลูชนิดนี้นะคะ ใบของเขาเนี่ยด้านหน้าใบจะมีความมันวาว เป็นสีเขียวเข้มเกือบไป คือถ้ามองเผินๆเนี่ยเกือบจะเป็นสี เขียวเข้มเขียวอมดำเลยนะคะ มีความสวยงามมากๆ แล้วก็ใบเขามีความมันเงามาก ด้านหลังใบนะคะ หลังใบก็จะเป็นลักษณะเป็นลายเส้น แล้วก็มีความมันเงาไม่ต่างกับข้างหน้าเลยค่ะ แต่ว่าด้านหลังใบเนี่ยสีเขาจะเป็นสีอมเทา เขียวอมเทา ลักษณะใบจะคล้ายๆกับพลูปีกนกนะคะ แต่สีของใบเขาจะเหมือนสีของปีกแมลงทับมากๆเลย บางคนก็จะเรียกเขาว่าพลูปีกแมงทับนะคะ ลักษณะของการขยายพันธุ์นะคะ อันนี้มนาให้ดูต้นนี้นะ ต้นนี้เนี่ยเป็นต้นแม่ที่มนาซื้อมาตอนแรกนะคะ แล้วก็มนาก็มาใช้วิธีการตัดในส่วนของยอดไปขยายพันธุ์นะคะ เพื่อนๆจะเห็นรอยตัดตรงนี้นะ ก็คือมนาตัดออกมาเนี่ยได้กระถางนี้ แล้วก็ส่วนตรงนี้เขาก็เริ่มกำลังจะแทงยอดแทงหลอดใหม่ออกมาแล้วนะคะ ปักชำง่ายๆวัสดุปลูกที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นขุยมะพร้าวกับกาบมะพร้าวสับนะคะ สองอย่างผสมกัน แล้วก็มะนาวก็จะใส่ปุ๋ยออสโมโคสไปแค่นั้นเอง วิธีการดูแลง่ายมากๆเลยค่ะ เลี้ยงในที่ร่มรำไรนะคะ ก็จะทำให้น้องเนี่ยสวยงาม อันนี้ไม่ต้องใส่แว็กหรืออะไรเลยนะ บางคนคิดว่ามะนาทาแว็กหรือว่าลงแว็กที่ใบหรือเปล่า อันนี้เป็นใบเขาโดยที่เรายังไม่ได้ทำอะไรกับใบเลยนะ สีของใบสวยมาก มะนาแค่เช็ดใบด้วยน้ำเปล่านะคะ เพราะว่าบางทีเรารดน้ำมันก็จะมีละอองน้ำติดใช่ไหม เราก็ใช้น้ำเปล่านะคะ ใช้สำลีชุบน้ำเปล่าเช็ดนะคะ ก็เพียงเท่านี้นะ ใบของน้องก็เงาวาววับแบบนี้แล้วนะ สำหรับพลูใบดำหรือว่าพลูปีกแมงทับนะคะ หรือบางคนก็เรียกว่าพลูปีกนกใบดำนะ อันนี้ก็แล้วแต่ละพื้นที่ที่จะเรียกเลยนะคะ แต่มะนาบอกเลยว่าน้องเป็นต้นไม้ที่สวย เป็นพลูที่มีเสน่ห์มากๆเลย สำหรับพลูชนิดนี้นะคะ เป็นพลูอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่สาวกพลู คนรักพลู จะต้องมีเลยนะ เป็นยังไงกันบ้างจ๊ะ ได้รู้จักน้องพลูใบดำแล้วมะนาเชื่อว่าเพื่อนๆนะคะ ที่เป็นสาวกพลูทั้งหลายนะคะ น่าจะต้องรีบหาน้องมาเก็บสะสมไว้ในคอลเลกชันพลูของเรากันแล้วนะคะ ซึ่งพลูชนิดนี้เนี่ยมะนาเชื่อว่าต่อไปนะคะ ราคาเขาจะต้องขยับสูงขึ้นเรื่อยๆแน่เลย เพราะว่าเขาเป็นพลูที่เติบโตช้านะ แล้วก็สวยงาม แล้วอีกอย่างหนึ่งคือว่าเขามีความแบบ โดดเด่นมากเวลาเขาอยู่กับต้นไม้อื่นๆนะคะ ใบของเขาเนี่ยแบบว่าความเงาจะทะลุแบบเห็นได้ชัดมากๆเลย ก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจพลูชนิดนี้นะคะ ลองไปหาดูไปหามาสะสมนะ แต่อย่ามาหาที่มะนานะ มะนายังไม่มีแบ่งปันนะคะ ขอเลี้ยงน้องให้เติบโตให้แข็งแรงกว่านี้อีกสักหน่อยนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ มะนาหวังว่าเพื่อนๆนะคะ คงได้รับประโยชน์จาก คลิปนี้นะ แล้วก็อาจจะป้ายยานิดหน่อยสำหรับพลูใบดำนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมคลิปของมานานะ ถ้ายังไงแล้วอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วก็คลิปหน้ามานาจะชวนเพื่อนๆนะคะ มารู้จักกับไม้สายพลูหรือว่าสายอะไรนั้นนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วนะ สวัสดีจ้า